สวัสดีครับพี่น้องสุภูสุคนสุบองสุวรรณครับ เมื่อนี้นะครับ จักรินรถปลดป้ายนะครับผม นะครับมาอัปเดต ปกติรถคันนี้นะครับ ทางเพจที่ได้ไปส่งเชียงใหม่นะครับแต่เพิ่นโทรมา ว่าอยากได้เป็นปี14แท่นนะครับผมก็เลย รุดจองนะครับรุดจองนะใส่เข้ามารุดจองเลยนะครับเนาะเพราะว่าเพิ่นจะเป็นปี14แท่นนะครับ คันนี้นะครับสภาพดีเลยนะครับช่วงล่างเครื่องเกียร์จบเลยนะครับผมย่างไม่ซีเซน พร้อมเรียนเลยนะครับพี่น้อง139,000 บาทเด้อนะครับสปอยเลอร์ก็ มีครับพี่น้อง นะครับ งามๆเลย นะครับ139,000 บาทมัดจำมื้อนี้มื้ออื่นได้รับรถเลยนะครับพี่น้อง มัดจำมื้อนี้มื้ออื่นได้รับรถเลยนะครับมีหอดกล่องถอยนะครับ 139,000 บาทนะครับ พี่น้องท่านใดสนใจโทรมาสอบถามกันก่อนกะรถคันนี้ผมขายไปได้ประมาณปีหนึงแล้วนะครับพอดีเพิ่นจะไปต่างประเทศเนาะครับเนาะ เพิ่นผมก็เลยรับมาแล้วก็มาเก็บงานนิดหน่อยนะครับผมแต่ว่าบ่ได้เก็บให้หมด นะครับกะสวยนะครับผมถือว่าโดยรวมสวยขัดไม่ขัดเงาไม่หมดคันเลย นะครับ <coughs> เก้มีสีดำบ่ สีดำมาแต่มองกระจกให้นิดนึง นะครับ139,000 บาทนะครับพี่น้องท่านใดสนใจโทรมา093 373 6126ครับ093 373 093 373 6126แล้วคันนี้ผมเป็นคน ขับมาเองนะครับพี่น้องครับดีภาษีบ่ขาดด้วยครับเด้อนะครับภาษีเดือนสิงหา นะครับ ครับดีเครื่องดีเด้อการันตีเรื่องเครื่องยนต์เลยครับสำหรับคันนี้แล่นดีครับนะครับประหยัดน้ำมันพร้อมนะครับนี่ พี่น้องท่านใดสนใจชื่นชอบโทรมานะครับผม เอกสารพร้อมโอนนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับเด้อที่ทักทายเขามานะครับผม139,000 บาทพี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมานะครับ เบอร์โทรศัพท์093 373 6126เช่นเดิมนะครับ อยู่บ้านแต่ตำบลธาตุอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ไปเบิ่งรถได้อยู่พุ่นนะครับเด้อ นะครับอยู่บ้านแต่ตำบลธาตุอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับพี่น้องนะครับผม นี่นะครับ เพิ่นจะเป็นปี14แท่นผมก็เลยขายนะครับพี่น้องนะครับ จะเปลี่ยนใจเด้อผมลงโพสต์ขายไม่แล้วบ่แม่นว่ามาเอาขึ้นแล้วก็บ่ได้เด้ นะครับผม อ่ะพี่น้องท่านใดชื่นชอบก็ทักมานะครับ พี่น้องปองไปสุหมองสุบอนนะครับ งามงามเลยพี่น้องเลยบ่แม่นรถขี่ลายเลยครับงามครับจบซ้ำครับดีซ้ำนะครับผม เบอร์โทรศัพท์093 373 126หมื่นก็อย่ามาส่งเพิ่นสำหรับรถทางพุ่นก็เป็นของพี่ทางหาดใหญ่นะครับอยู่ทางในนะครับหลังสงกรานต์นะครับพุ่น นะครับหลังสงกรานต์นะครับเดี๋ยวพอกัน เพิ่นมาสิพ่นบ่ได้บ่นี่มื่นบ่ คือตัดดับอยู่ อ๋อเตรียมเพื่อนบ่ ครับแต่ว่ารถพ่นสีนี่แล้วก่อนสงกรานต์นั่นบ่ พอดีแหละ โอ้ครับครับครับผม พี่น้องท่านใดสนใจโทรมานะครับผม093 373 6126ครับ093 373 6126ด้วยครับเด้อนะครับผมขออนุญาตกลับบ้านก่อนนะครับผมท่านใดสนใจก็ทักมานะครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับผม สวัสดีครับ